เมื่อเราทำจนชิน ที่เข้าถึงธรรมชาติ ได้อย่างแท้จริงแล้ว มันก็กลับ ดีไปเลย คือมันถอยออกกลับไปอยู่อย่างบ้านเรือนหรือความรู้สึกอย่างบ้านเรือนชีวิตอย่างคนในบ้านในเมือง อีก ไม่ค่อยจะได้หรือไม่ได้ มันจะกลับไปอยู่ในบ้านในเมืองในกรุงในอะไรในบางครั้งบางคราวบางระยะ จิตใจมันก็ยังเป็นแบบเหมือนกับอยู่ในป่า จะไปพูดอะไรจะไปทำอะไรจะไปอะไรที่ในเมืองหลวงก็มันก็ทำด้วย ชีวิตจิตใจชนิดที่คล้ายกับอยู่ในป่า จึงพูดอะไรได้ แบบเดียวกับที่พูดในป่า มีความลึกซึ้งหรือว่ามีความ กว้างขวางอะไรมากเหมือนกับพูดอยู่ในป่า ถ้าใครสนใจก็ลองพยายามดู ให้เข้าถึง ธรรมชาติ ขนาดที่เรียกว่าเป็นเกลอกับธรรมชาติได้เสียสักคราวหนึ่ง แล้วมันจะเปลี่ยนเหมือนกับคนละคน กำลังความเข้มแข็งของจิตใจหรือของร่างกายมันก็ยังเปลี่ยน แนวของความรู้สึกคิดนึกมันก็เปลี่ยนวิธีคิดวิธีนึกอะไรมันก็เปลี่ยนอะไรมันก็เปลี่ยน ไปใน รูปแบบตามธรรมชาติ ซึ่งรู้สึกว่ามันมีอำนาจมากเหลือเกิน ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นั่นไม่มีอ่อนแอ มีแต่เข้มแข็งและเฉียบขาด นั้นใคร เข้าไปถึงได้ก็จะมีความ เข้มแข็งหรือเฉียบขาด ถ้าถูกต้อง มากกว่า เรื่องนี้มันเป็นปัญหาอาจจะไม่เชื่อว่า ไอ้ความคิดในป่านี่มันกลับเป็นเรื่องถูกต้อง ดีกว่าในบ้านในเมืองเอาไปใช้ในบ้านในเมืองได้อย่างนี้ หรือบางคนอาจจะคิดว่าไอ้ความคิด แบบในป่านี่เอาไปใช้ในบ้านในเมืองไม่ได้ เอาไปใช้ในเรื่องความก้าวหน้าอย่างโลกโลกไม่ได้อย่างนี้ก็มี นั่นมันมันคาดคะเน ที่จริงนั่น ไอ้ธรรมชาติมันจะให้ความเข้มแข็งความลึกซึ้งความเฉียบขาดความว่องไว ชนิดที่เอาไปใช้กับอะไรก็ได้ใช้กับเรื่องอะไรก็ได้มันจะดีทั้งนั้น ด้วยจิตใจแบบธรรมชาติ แต่ไปคิดในเรื่องบ้านเรือนเรื่องการเรื่องเรื่องอะไรก็ยังได้ ท่านผมจึงชอบธรรมชาติมาก พยายามให้ธรรมชาติเป็นผู้ช่วย เป็นสิ่งที่ กระตุ้น หรือเป็นรากฐานอยู่โดยปกติ พร้อมๆกันไป นี่มันจึงทำอะไรมาได้เรื่อยๆ อย่างที่เห็น เห็นกันอยู่นี่ ซึ่งผมก็ไม่ได้อวดว่ามันดีวิเศษ กว่าใครเลยทำนองนั้น ความคิดอย่างนี้ไม่อยากจะคิด คิดแต่ว่าอยากจะทำอะไร ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยไม่หยุด และก็อยากจะทำอะไรชนิดที่ ไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใคร ความคิดอันนี้อาจจะดูเป็นความอวดดีก็ได้ แต่อย่าเข้าใจว่าผมมีความอวดดี ผมกลัวความอวดดีมัน มันเป็นอันตราย แต่มันมีความคิด ชนิดที่แน่ใจเหลือเกินว่า เราไม่อยากจะทำอะไรเหมือนใคร หรือซ้ำใคร ถ้าใครก็ทำอะไรอยู่แล้วหรือว่าพูดอย่างไงอยู่แล้วเราจะไม่ทำอย่างนั้นจะไม่พูดอย่างนั้น เราต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนใครเสมอ เรื่องต่างๆมันก็เกิดขึ้น ในลักษณะที่ไม่ซ้ำใคร อย่าง มีสวนโมกข์คนก็ก็งงกันว่าสวนโมกข์สวนเสริญอะไรกัน สวนชนิดไหนกัน หรือมาอยู่ที่นี่ก็มีโรงหนังโรงอะไรขึ้นมานี่มันไม่ซ้ำไม่ซ้ำแบบใคร โดยเปลือกเปลือกนอกนอกชั้นนอกก็ไม่อยากให้ซ้ำแบบใคร โดยเนื้อในโดยหลักวิชาโดยเนื้อหาสาระของเรื่อง ก็ไม่อยากให้ซ้ำแบบใคร จนเขาหาว่าบ้าว่า มีคนจริตหรือจนกระทั่งเขาด่า หรือล้อก็ตามใจเขา มันเรื่องของเขา ไอ้เรื่องของเราก็คือทำเรื่อยไป ไม่กลัวใครด่าไม่กลัวใครล้อไม่กลัวใครขัดคอ เพราะมันมีความมั่นใจ ทำแบบของธรรมชาติ แต่ที่นี่มันก็แปลกดีอยู่เหมือนกันที่ว่ามันจะ ฟลุกหรือบังเอิญหรือยังไงก็สุดแท้ คือมันมีเพื่อนมีพรรคพวกหรือมีเพื่อนที่เห็นด้วย คือมีคนที่เห็นด้วยสมัครเป็นเพื่อนเป็นพรรคพวก มันก็มี นั่นจึงทำอะไรได้ กว้างขวางออกไป ไม่มีเงินสักบาทเดียวนะมันก็ทำอะไรที่มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสน อะไรได้ เพราะความร่วมร่วมมือของพวกที่เขาเห็นด้วย สมัครเป็นเพื่อนบ้าด้วยกัน เอาแล้วคุณก็ดูเองว่าเดี๋ยวนี้ได้ทำอะไรอยู่หรือมีอะไรบ้าง อยู่ในขอบเขตของการกระทำมีการงานมีการเผยแผ่มีการ ประพฤติปฏิบัติอะไรก็ตาม ถ้าคุณมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็ชวนกันขอบใจธรรมชาติ เพราะมันทำได้โดยหลักเกณฑ์ของธรรมชาติโดยอำนาจของธรรมชาติ ตามวิธีการอย่างธรรมชาติ เรามีชีวิตอยู่อย่างใกล้ชิดธรรมชาติหรือว่าต่ำสุดคือต่ำไม่ได้อีกแล้ว เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนุ่งเรื่องห่มอะไรอยู่ที่อยู่อย่างต่ำสุดชนิดที่ต่ำอีกไม่ได้แล้ว นั่นแหละคือข้อที่มัน พลัดตกอีกไม่ได้หกล้มอีกไม่ได้เพราะมันต่ำถึงที่สุดแล้ว มันยังเหลืออยู่ก็แต่จะขึ้นไปนะมันเหลืออยู่แต่จะขึ้นไป ไม่ต้องระวังเรื่องว่ามันจะจะต่ำลงไปอีกเพราะว่ามันต่ำถึงที่สุดแล้ว การดำรงชีวิตอยู่ในสภาพที่ต่ำต่ำอีกไม่ได้ นี่จิตใจมันก็มีแต่จะเป็นไปในทางสูง มันง่าย เพราะมันไม่ต้องแบกต้องหามอะไรไว้ โดยจิตใจ เรียกว่าจิตใจมันปกติหรืออิสระ มีเสรีภาพ ในการเคลื่อนไหว ในการคิดนึก หรือออกมาเป็นการกระทำ มันเลยจึงทำอะไรชนิดที่ไม่เหมือนใครได้ โดยเสรีภาพ แต่ว่าด้วยอำนาจของธรรมชาติ ซึ่งมันไม่ประมาทมันไม่พลั้งพลาดมันไม่ประมาทเพราะมันไม่ประมาทมันไม่พลั้งพลาด